หากเรื่องราวนี้แตะใจคุณ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้เดินทางไปด้วยกัน ผ่านเรื่องราวอบอุ่นหัวใจในทุกๆ วันในชีวิตของคนเราเพื่อน คือส่วนสำคัญที่คอยทำให้วันธรรมดาธรรมดา กลายเป็นวันที่มีรอยยิ้ม แต่บางครั้งเราก็อดสงสัยไม่ได้ว่า การมีเพื่อนมากมายจะทำให้ชีวิตดีขึ้นจริงหรือ หรือแท้จริงแล้ว การมีเพื่อนเพียงไม่กี่คนที่เข้าใจเรา กลับมีคุณค่ามากกว่าจำนวนที่มากมายเสียอีก วันนี้เราจะมาพูดถึง ข้อดีและข้อเสีย ของการมีเพื่อนน้อยและเพื่อนมาก เพื่อให้เราได้รู้จักคุณค่าของมิตรภาพในแบบที่เหมาะกับใจเราที่สุด 1. การมีเพื่อนมากโลกที่เต็มไปด้วยสีสัน เพื่อนมากคือการได้เปิดประตูไปสู่โลกกว้าง ได้เรียนรู้ความแตกต่างของคนหลากหลาย มีสังคม มีเครือข่ายและมีคนให้พูดคุยแทบทุกเรื่อง แต่ในอีกมุมหนึ่ง เพื่อนมากก็อาจมาพร้อม ความเหนื่อยใจ เพราะไม่ใช่ทุกคนจะจริงใจ ไม่ใช่ทุกคนจะอยู่กับเราในวันที่เราล้มลง และบางครั้งเสียงของคนมากมายก็ทำให้เรา ได้ยินใจตัวเองน้อยลง 2. การมีเพื่อนน้อย ความสงบที่ไม่ว่างเปล่า เพื่อนน้อยไม่ใช่เรื่องเศร้า หากแต่เป็นการมีวงเล็กๆ ที่อบอุ่นเป็นเพื่อนที่รู้ใจ รู้ทันความเศร้า และอยู่กับเราในวันที่ไม่มีใคร แต่ก็ต้องยอมรับว่าเพื่อนน้อยบางทีก็หมายถึง ความเงียบ และอาจทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวในบางเวลา โดยเฉพาะเมื่อ โลกภายนอกดูคลึกครื้นกว่าที่เราเป็น 3. สิ่งสำคัญไม่ใช่จำนวน แต่คือคุณภาพของมิตรภาพ สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าคุณจะมีเพื่อนมากหรือเพื่อนน้อย สิ่งที่มีค่าที่สุดไม่ใช่จำนวนแต่คือความจริงใจ เพื่อนแท้เพียงหนึ่งคน อาจมีค่ามากกว่าเพื่อนนับสิบที่อยู่เพียงชั่วคราว เพราะมิตรภาพแท้ไม่ต้องการเสียงดัง ไม่ต้องการจำนวนมาก ขอเพียงอยู่ด้วย ความเข้าใจก็เพียงพอแล้ว สรุปไว้ในใจ บางคนมีเพื่อนมากแต่กลับรู้สึกโดดเดี่ยว บางคนมีเพื่อนน้อยแต่กลับรู้สึกอบอุ่น เพราะสุดท้ายความสุขของเราไม่ได้ ขึ้นอยู่กับว่า มีใครอยู่รอบตัวมากแค่ไหน แต่ขึ้นอยู่กับว่า ใครอยู่แล้วทำให้ใจเราสบาย ต่างหากหากเรื่องราวนี้แตะใจคุณ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้เดินทางไปด้วยกัน ผ่านเรื่องราวอบอุ่นหัวใจในทุกๆวัน